สิทธิการิยะนะโมพุทธายะ อรรถคถาศักดิ์สิทธิ์ตำรับพุทธาคม สำนักวัดหลักห้าเมืองยะลา พระครูมงคลวรสิทธิ์ พ่อท่านทองธีรจิตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดหลักห้า อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ศิษย์สายสำนักเขาอ้อ เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่งของเมืองยะลา เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่า เคร่งครัดพระธรรมวินัย ใส่ใจวัดปฏิบัติของสงฆ์ ชื่อเสียงของท่านเป็นที่รับรู้กันทั่วถึงประสบการณ์ที่เล่าขานด้านวัตถุมงคล หลักธรรมที่ท่านพร่ำสอนญาติโยมมาโดยตลอด คือการรักษาศีลห้า ให้มุ่งทำความดีแล้วชีวิตจะพบผ่านแต่สิ่งดีๆ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสมถะ เรียบง่าย มักจะพร่ำสอนญาติโยมที่เข้ามากราบไหว้เสมอๆว่า คนเราจะมีความสุขสงบในสังคมได้ เพราะทำให้สังคมสงบสุข ปิดกั้นภัยเวรต่างๆได้ แต่ที่พวกเรารู้สึกว่าทำได้ยากหรือขัดกับชีวิตประจำวัน เพราะจิตใจของเราเป็นสำคัญ กล่าวขวัญกันว่า พ่อท่านทองเก็บตัวเงียบมานาน แต่คนยะลารู้จักดีด้วยความที่มีชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก จึงได้สร้างวัตถุมงคลเอาไว้หลายรุ่น ทั้งเหรียญพระ พระผง รูปหล่อ พระกลิ่ง เพื่อมอบให้ผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถและเสนาสนะภายในวัด ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านที่ได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสม โดยเฉพาะพระผงพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งสร้างจากตำนานเขาอ้อโบราณ จากนั้นก็ลองทำออกมาหลายรุ่น ทั้งตะกรุดสีผึ้ง ผ้ายัน และปลุกเสกด้วยคาถาที่ระบุไว้ในตำรา เรื่องคาถาอาคมนี้มีเคล็ดลับอยู่ที่จิต ที่ต้องมั่นใจในอาคมที่ตนพร่ำบ่นว่าศักดิ์สิทธิ์จริงช่วยได้จริง จิตจึงจะมีกำลัง ไม่ใช่ท่องอย่างนกแก้วนกขุนทอง เมื่อเอ่ยถึงนะโมพุทธายะ คนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเวทมนต์คาถาอาจไม่เคยได้ยิน แต่สำหรับท่านที่มีความสนใจในเรื่องเวทมนต์คาถาแล้ว จะรู้จักและคุ้นเคยกับนะโมบทนี้เป็นอย่างดี หรือไม่ก็เคยผ่านหูผ่านตามาบ้าง เพราะนะโมพุทธายะนี้จะมีปรากฏอยู่ในใจคาถาต่างๆมากมาย หลายคาถาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคาถาประเภทคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดเมตตามหานิยม มหาอุดมหาลาภ โดยมากจะมีนะโมพุทธายะนี้ปรากฏอยู่แทบทั้งสิ้น ที่เป็นเช่นนั้นเพราะมนต์คาถานี้ ถือเป็นต้นธาตุหรือต้นกำเนิดของคาถาและทุกสรรพสิ่งทั้งปวง ตามประวัติเก่าแก่ในคัมภีร์โบราณกล่าวไว้ว่าในต้นปฐมกับหลังจากโลกถูกไฟบรรลัยกันเผาผลาญจนมอดไหม้เหลือแต่ความว่างเปล่าจากนั้นได้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันอย่างยาวนานจนกระทั่งน้ำท่วมโลกชำระล้างสรรพสิ่งต่างๆให้สูญสิ้นไป มนุษย์สวรรค์และอบายภูมิต่างสูญสลายคงเหลือแต่พรหมโลกเท่านั้นที่ไม่ถูกน้ำท่วม เนิ่นนานต่อมาน้ำที่ท่วมโลกค่อยๆลดและงวดลงไปได้เกิดแผ่นโคลนลอยน้ำเหนือน้ำลำดับนั้นมีดอกบัวห้าดอกผุดขึ้นกลางพื้นโคลน ท้าวสหบดีพรหมซึ่งประทับอยู่บนพรหมโลกได้เสด็จลงมาตรวจดูโลกแล้วเห็นดอกบัวทั้งห้าดอกแต่ละดอกมีอักขระกำกับอยู่ดอกละหนึ่งอักขระ คือนะโมพุทธายะ ท้าวสหบดีพรหมครั้นเห็นดอกบัวทั้งห้าดอกที่มีอักขระนะโมพุทธายะกำกับอยู่เช่นนั้นจึงได้ประนมมือขึ้นนมัสการแล้วกล่าวคำพยากรณ์ว่า กัปที่จะเกิดขึ้นมาใหม่มีชื่อว่าภัททกัปและในกัปนี้จะมีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ถึงห้าพระองค์ซึ่งถือว่ามากกว่ากัปอื่นๆ ครั้นทรงพยากรณ์เช่นนั้นแล้วจึงทรงหยิบเอาหญ้าคาทิ้งลงมาทำให้เกิดเป็นแผ่นดินขึ้นต่อจากนั้นก็บังเกิดมนุษย์สัตว์และพืชต่างๆสืบมาจนกระทั่งทุกวันนี้ นะโมพุทธายะคาถาพระเจ้าห้าพระองค์เมื่อว่าตามลำดับการเกิดนะโมพุทธายะในคัมภีร์เก่าแก่ดังที่กล่าวมาสรุปได้ว่า นะโมพุทธายะก็คือพระนามของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่อุบัติขึ้นในภัททกัปนี้ซึ่งอักษรแต่ละตัวก็คือตัวแทนของพระพุทธเจ้าทั้งห้ากล่าวคือ นะหมายถึงพระกกุสันทพุทธเจ้า โมหมายถึงพระโกนาคมนพุทธเจ้า พุทธหมายถึงพระกัสสปะพุทธเจ้า ทาหมายถึงพระโคตมะพุทธเจ้า ยะหมายถึงพระศรีอริยเมตไตร เมื่อนำอักษรทั้งห้าตัวมาเรียงร้อยกันเป็นประโยคก็จะได้ประโยคว่านะโมพุทธายะ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าซึ่งก็หมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ข้างต้น ดังนั้นเมื่อกล่าวคำว่านะโมพุทธายะหนึ่งจบ จึงเท่ากับว่าได้กล่าวคำบูชาพระพุทธเจ้าถึงห้าพระองค์ในคราวเดียวกัน ซึ่งถือเป็นอุดมมงคลสูงสุดแก่ผู้กล่าว ด้วยเหตุผลที่นะโมพุทธายะเป็นคำกล่าวนมัสการพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นี้บทนี้จึงได้ชื่อว่าคาถาห้าพระองค์ อำนาจสวดมนต์นะโมพุทธายะมีเรื่องราวกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่า มีเด็กสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ในกรุงพาราณสี คนหนึ่งอยู่ในครอบครัวชาวพุทธที่มีสัมมาทิฏฐิ อีกคนหนึ่งอยู่ในครอบครัวมิจฉาทิฏฐิ เวลาแข่งเล่นกีฬาตีคลีเด็กคนแรกจะสวดมนต์ก่อนสั้นๆว่านะโมพุทธายะแปลว่าข้าพเจ้านอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เด็กอีกคนหนึ่งสวดบทบูชาพรหมเล่นกันทีไรเด็กคนแรกชนะตลอดจนเด็กคนหลังถามว่าเธอมีเคล็ดลับอะไรทำไมชนะตลอดเด็กคนแรกก็เลยบอกว่าเธอต้องสวดนะโมพุทธายะ เด็กอีกคนไม่ได้รู้สึกถึงความสำคัญของคำว่านะโมพุทธายะแต่ก็สวดเพราะหวังว่าเวลาทำอะไรจะได้ประสบความสำเร็จ มีอยู่คราวหนึ่งเด็กคนหลังตามพ่อไปตัดไม้ในป่าโคที่เทียมเกวียนหนีไปพ่อเลยไปตามโคจนมืดก็ยังไม่กลับเด็กชักกลัวเลยไปหลบอยู่ใต้เกวียนในป่านี้มียักษ์อยู่สองตนตนหนึ่งไม่รังแกคนอีกตนเจอคนก็จะรังแกบางครั้งก็จะเอามาเป็นอาหารยักษ์ทั้งคู่เห็นเกวียนก็ด้อมด้อมมองมองดูปรากฏว่าเจอเท้าเด็กโผล่ออกมา ยักษ์ใจร้ายบอกว่าโชคดีได้เด็กเป็นอาหารแล้วยักษ์ใจดีบอกว่าอย่าไปยุ่งเลยไปหาผลไม้กินก็ได้ แต่ยักษ์ใจร้ายจะกินเด็กเลยจับขาเด็กลากออกมาเด็กตกใจรีบท่องนะโมพุทธายะท่องเท่านั้นเองยักษ์รู้สึกว่าร้อนเหมือนจับเหล็กเผาไฟแดงๆสะดุ้งคลายมือทันทีเลยและคิดว่าเด็กคนนี้มีบุญถ้าเราไปทำร้ายเขาสงสัยบาปเกิดแน่ๆเลยขอโทษเด็กแล้วก็เชื่อมให้เด็กกับพ่อเจอกันและกลับบ้านด้วยความปลอดภัย อานิสงส์แค่สวดมนต์อย่างไม่รู้อิโนอิเนสวดแค่สั้นๆบุญยังเกิดขึ้นอย่างนี้คนโบราณท่านรู้หลักนี้เวลาเกิดอะไรขึ้นจะอุทานว่าคุณพระช่วย คือนึกถึงพระรัตนตรัยก่อนผูกใจไว้กับพระรัตนตรัยเพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราจับหลักได้อย่างปู่ย่าตายายผลดีจะเกิดขึ้นกับตัวเราอย่างไม่น่าเชื่อ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์เชื่อไม่เชื่ออย่างไรโปรดอย่าได้ลบหลู่ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ